ขอทุกท่านฟังคำนิบายนะักการเจริญพระกรรมาฐานสักครู่นะึ่งการเจริญพระกรรมาฐานวันนี้เป็นโลหิตกสินแต่ว่าก่อนเยี่ยพูดึงโลหิตกสินก็ขอพูดถึงแนวการขึ้นต้นขึ้นต้นต้องพูดทุกวันนะออวันนี้มีนักเรียนมาด้วยการขึ้นต้นการเจริญกรรมาฐานขบรรดาท่านพุทธบริษัท อันดับแรกพระพุทธเจ้าทรงแนะนำว่าให้แผ่เมตตาจิตไปในจจักรวาลทั้งปวงก่อนจะหมายความว่าให้มีความรู้สึกทางใจว่าสัตว์ก็ดีคนก็ดีในโลกนี้มีเท่าไหร่เราจะไม่เป็นเวรไม่เป็นใครไม่เป็นศัตรูกับใครจะเป็นมิตรดีกับคนสัตว์ทั้งหมดอย่างนี้จิตใจจะ,ยะเยือกเย็น หลังจากนั้นก็ชำระศีลศีลที่เราปฏิบัติมีกี่สิขาบทพยายามชำระให้ของให้ให้ให้ผ่องใสหมายความให้ครบถ้วนเพราะว่าศีลทุกข้อเราจะไม่ปกครองต่อจากนั้นไปก็ส่งแนะนำว่าพยายามคิดถึงนิวรณ์ห้ารายการนิวรณ์ห้ารายการเป็นจิตที่เราจะต้องละเฉพาะเวลาที่จะเรียนประฐาน นิวรห้ารายการก็คือหนึ่งการมฉันทะมีความพอใจในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศ่โดยการที่สองคืออารมณ์ไม่พอใจโดยการที่สามความง่วงโดยการที่สี่ติดฟุ้งซ่านเกินไปโดยการที่ห้าสงสัยในผลการปฏิบัติ รวมวามว่านิวรณ์น,นี่พระพุทธเจ้าทรงเรียกว่ากิเลสหยาบที่ทำบัญญาให้ถอยหลังถ้าขณะที่ภาวนาอยู่ก็ดีหรือพิจารณาก็ตามถ้านิวรณ์อ,อย่างใดอย่างหนึ่งควใจเราเวลานั้นเราเปน็คนไร้ปัญญาการเใรนกรรมฐานต้องมีสามอย่างควบก,กันมีเท่าเสียงสมาธิปัญญาแล้วหลังจากนั้นก็เริ่มปฏิบัติในกรรมฐานกองที่เพิ่งปฏิบัติ นี่พูดสําหรับโทั่วทั่วไปแต่ว่าวันนี้มีนักเรียนมาด้วยนักเรียนทุกคนขอจงอย่าลืมคุณธรรมของเราที่มีประจำเพราะว่าโรงเรียนนี้นักเรียนทุกคนต้องมีคุณธรรมตาม,ตามนี้ตามที่ศึกษามาแล้ว <c oughs> อือหนึ่งสังหาวัตถุสีอันนี้ต้องปฏิบัติได้ พระวหาวุฑุสีคือหนึ่งทายการให้รู้จักการสงเคราะห์ซึ่งกันและกันสองปิยะวาจาคือพูดไปที่รักวาจาประเภทไหนที่เราพูดไปเขาจะรักเราพูดวาจาอย่างนั้นแล้วก็บริการที่สอัตาจริยาการช่วยเหลือกายงานซึ่งกันและกันและบริการที่สีสมานัตตา ไม่ถือตัวไม่ถือตนเังหาวัาตถุสีนี่เป็นปัจจัยเกิดความรักระหว่างพวกพ้องและคนที่คบหาสมาคมมีความสาคัญทำให้ทุกคนมีความสุขเราก็เป็นสุขเขาก็เป็นสุขแล้วต่อไปก็สินห้าบวกกับหมดสิบคือหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์สองไม่รักทรัพ สไม่พูดผิดในกรรมสีไม่ดื่มสุราในมีไรทางกายสำหรับทางวาจาคือไม่พูดปดไม่พูดคำหยาบไม่พูดส่อเสียเขาแตกรล้ากันไม่ใช่วาจาเพื่อเจ้อเหลวไหลทางด้านจิตใจคือไม่อยากได้ทรัพย์สมบัติของใครโดยไม่ชอบทำและก็ไม่ จองล้างจองผลาญไม่โกรธไม่เยายบายใครโกรธน่าจะโกรธจะไม่ไม่จองล้างจองผลาญดังด้าน,านจิตใจอีกข้อหนึ่งก็คือว่ามีความเห็นชอบคือยอมรับนะับถือคำสอนของค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต่อไปอีกข้อหนึ่งก็คือพรมีหารสี่ออหนึ่งมีจิตเมตตาความรักสองกรุณาความสงสาร สามโอตุตามีจิตอ่อนโยนไม่ฉาดิสียไข่เห้นไครได้ดีกอยินดีด้วยแล้วก็สี่อุเบกขาวางเฉยวางเฉยเมื่อสิ่งนั้นเกินวิสัยที่เราจะทำหรือเราจะช่วยคุณธรรมทั้งหมดนี้เป็นคุณธรรมสำหรับนักเรียนโรงเรียนนี้เพืาะว่าก่อนจะเข้าก็มีสัญญาก,กันแล้วว่าทุกคนต้องปฏิบัติได้ เมื่ที่แล้วมาก็รู้สึกว่าปฏิบัติกันได้ดีก็ขอให้ปฏิบัติตรงความดีนี้เรื่อยๆไปแต่จุดสําคัญอีกข้อหนึ่งก็คือกรรมาฐานทุกคนต้องได้มโนยิทธิแต่ว่าเวลานี้ทุกคนก่อนจะเข้ามาทุกคนก็ได้หมดแล้วให้รักษาความดีนี้ไว้เพราะว่ามาโนยิทธิเป็นได้านขอาิิญญายากที่คนจะปฏิบัติได้ แต่ว่านักเรียนทุกคนก่อนจะเข้าทุกคนปฏิบัติในข้องตัวฉะนั้นค่อยมีการซักซ้อมไว้ <c oughs> ตอนนี้ไปก็ขอพูดห่องสินเป็นกรรมฐานเป็นการแนะนําความรู้ทั่วไปกรรมฐานเพราะว่าก่อนเวลาแนะนํามโนยิธิก็จะขอนํากรรมฐานทั้ง40กบกองมาค่อยๆพูดไปวันนี้เป็นโลหิตกระสินโลหิตะแปลว่าสีแดง กระสินสีเหลืองสีเขียวสีแดงสีขาวสามสีนี่ไอส้สี่สีนี่เป็นกระสินกระสินเฉพาะจริตคือปราบทโทสจริตใน,นก็หมายกว่าว่าคนที่มีความโกรธง่ายถ้าทำกระสินกองกอ,องนี้สี่กองในกองใดกองหนึ่งสีเหลืองก็ได้ สีแดงก็ได้สีเขียวก็ได้สีขาวก็ได้ <c oughs> กองใดกองหนึ่งถึงฌานกำลังเห็นโทสะคือความโกรธอย่าบรรเทาลงแล้วก็บรรเทาลงถึงที่สุดในขนาะสามารถจับวิปัสนาญาณเป็นพาาระอรหันต์ได้วิธีปฏิบัติก็คือผ้าสีแงดงหรือกระดาษสีแดงหรือสีแดงทางกระดาษากระาทากระดาษก็ได้ ให้โตพอที่จะมองชัดตรงโตหน่อยปฏิบัติเหมือนกันทุกกองก็อันดับแรกกรลืมตาดูสีแดงจําว่าสิ่งที่เราเห็นข้างหน้าเนี่ยคือสีแดงแล้วก็ภาวนาในใจว่าเราโลหิตตากสีนังโลหิตตากะสีนัง,ละะนงแล้วก็หลับตานึกภาพสีแดง มันึกภาพชีแดงไปก็รู้ลมหายใจเข้าออกไปด้วยภาวนาไปด้วยถ้าภาพชีแดงเลือนไปจากใจก็ลืมตาดูใหม่ลืมตาดูพอจําจได้แล้วก็หลับตาภาวนาต่อไปนึกถึงภาพต่อไปอันนี้เป็นเครื่องวัดสมาธิถ้าขณะใดถ้าภาพสีแดงแล้วก็สิงกองใดกองหนึ่งก็เหมือนกันยังทรงอยู่ในจิตของเราเรายังนึกเห็นอยู่ เวลานั้นชีวจิตมีสมาธิแต่ว่าภาพนั้นเลื่อนไปจากใจก็แสดงว่าจิตสมาธิก็เราเคลื่อนคลาดไปแล้วนี่เป็นการฝึกในผลจริงๆก็ผลป,ปฏิบัติเหมือนการทุกองแต่เรื่องจะไม่ขอพูดต่อไปก็กลายเป็นสีเหลืองเป็นสีขาวเป็นสีแก้วเหมือนกันเหมือนทุกองอะไรตอนนี้อยพูดจึงว่ากระสิงกองนี้พระพุทธเจ้าเคยสอนพระให้เปนพระรหันมาแล้ว ก็จะนำตัวอย่างมาเล่าสู่กันฟังได้เป็นแบบปฏิบัติว่าในสมัยมะองค์สมเด็จประทงสวัริโสภาคคือพระพุทธเจ้ายังทรงได้ชนอยู่เวลานั้นปรากฏอักษาวาพระองค์สมเด็จพระบรมครูคือภาษาลิบุตรเป็นภาคที่มีความสำคัญมาก ก็มีพระเข้ามาบวชใหม่ในสนักคองท่านองค์หนึ่งพระองค์นี้ตามบารีไม่ได้บอกชื่อแต่บอกตระกูลคือว่าท่านเป็นตระกูลพ่อแม่ของท่านเป็นคนขายทองเป็นลูกชายในช่างผู้ขายทองในช่างทำทองเป็นคนหนุ่มรูปร่างหน้าตาสวยในเมื่อมาบวชกับภาษาลิบุตรภาษาลิบุตรก็มีความคิดว่าคนหนุ่ม รูปร่างหน้าตาดีฐานะดีอย่างนี้ก็คงจะหนักไได้เข้าราคาจริตคําว่าจริตคืออารมณ์ค้นใจมีหกอย่างหนึ่งาคาจริตรักสวยรักงามสองโทสะจริตโรกรธง่ายสามโมหะจริตก็ไตกจริตซึมและก็ห้าศัทธาจริตเชื่อง่าย หกพุทธจริตมีความฉลาดมากความจริงอารมณ์ของคนทุกคนก็มีทั้งหกอย่างแต่ว่าจะมีอย่างไหนหนักที่สุดให้ปราบอย่างนั้นก่อนแต่สำหรับพระองค์นี้พระสารีบุตรมีความเข้าใจว่าเป็นคนที่มีราคะจริตจัดแต่เนื้อแท้จริงๆแล้วท่านเป็นคนมีโทสะจริตจัดไม่ใช่ราคะจริต ดังนั้นทราเมื่อภาษาที่บรคิดว่ามีราคาจริตจัดจึงให้กรรมาฐานปราบราคาจริตมันก็ไม่ตรงกันมันเข้าดนองปวดที่ขาจะรักษาที่หัวมันก็ไม่หายก็เป็นนั้นว่าให้กรรมาฐานคืออาสุปกรรมาฐานกับกายยังอาตโนสติใช้เวลาเข้าภาษาไกออกภาษาต้นในบทมาใช้เวลาสี่เดือน พระองค์นี้ไม่ได้แม้แต่ฌานโลกีทั้งนี้ก็เพราะว่าให้กรรมฐา,านไม่ถูกกระริตต่อมาเมื่อออกภาษาแลา้วภาษาที่บทคิดว่าพระองค์นี้คงจะไม่ใส่ไม่ใช่วิสัยที่เราจะสอนได้ต้องพาไปเฝ้าองค์สมเด็จพระจอมไตรคือพระพุทธเจ้าท้าอยู่กับคนวัดเมื่อออกภาษาแล้วภาษาที่บทก็พาพระองค์นี้ไป ก็กราบทูลให้ทรงทราบตามที่พูดไว้แล้วเมื่อกี้นี้มเมื่อสาลีบุตรกราบทูลจบองค์สมเด็จพระจินสีจะได้มีพระบิดิการจัดว่าสาลีบุตรดูก่อนสาลีบุตรคนที่มีศรัทธากุณบุบรที่มีศรัทธาเป็นคนที่ตถาคตไม่สามารถจะสอนไม,ไม่ไม่สามารถจะสอนได้นะั้นไม่มีขอให้สารีบุตรกลับไปก่อนตถาคตจะสอนเอง เมื่อภาษาดิบหมดกลับไปแล้วองค์สมเด็จพระบพิ่แก้วก็ทรงพิจารณาก็ทรงทราบว่าพระองค์นี้ไม่ใช่มีราค่าจริตหนักเป็นโทสะจริตหนักหนักในความโกรธยังได้ทรงนรมิตดอกบัวทองคำขึ้นดอกหนึ่งบันดาลให้เป็นสีแดงแล้วก็ส่งให้กับพระองค์นี้ก็บอกก็เทว่าเธอพิขุ เธอจึงนำดอกบัวนี้ไปนั่งที่หน้าวิหารที่กองทรายแล้วก็มูนกองทรายขึ้นมาให้เป็นกองแล้วก้านดอกบัวจิ้มลงไปปักลงไปที่กองทรายหลังจากนั้นก็ลืมตาดูภาพดอกบวัวจำสีแดงให้ได้เมื่อจำได้แล้วก็หลับตานึกภาวนาในใจจำภาพสีแดงภาวนาว่าโลหิตกฐินางโลหิตกสินัง ก็หิตากระสีนังนะถ้าพภาด้นเลือนไปจากใจก็ลืมตาดูใหม่ทำอย่างนี้จนกว่าจะถึงที่สุดความจริงพระเจ้าจะสอนแค่นี้พระองค์ไม่ก็นำดอกบัวทองคำที่เป็นสีแดงเป็นหน้าวิหารที่มีกองทรายแล้วก็ทำตามที่พระเจ้าบอกถ้ากับภาภาวนาไปบ้างมาภาพหายไปที่ก็ลืมตาดูใหม่ เลื่อมตาดูแลว้วก็หลับตานึกถึงภาพต่อมาเมื่อสมาธิดีขึ้นภาพดอกบัวชัดเจนแจ่มใสขึ้นสว่างมากขึ้นโตมากขึ้นเห็นชัดมากจนกระทั่งนึกในใจว่าขอภาพดอกบัวที่จงสูงขึ้นดอกบัวก็สูงดอกบัวที่จะอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหลังอยู่ข้างซ้ายอยู่ข้างขวาเล็กหรือใหญ่เป็นไปตามใจชอบ ถ่านพิจารณาของทั้งเพลินตามนี้ก็เพลินจิตก็มีปีติความอิ่มใจต่อมาสีดอกบัวเกิดกลายใหญ่ขึ้นแล้วก็กลายกลายจากสีแดงเป็นสีเหลืองน้อยๆค่อยๆเหลืองขึ้นมาเหลืองขึ้นมาเหลืองขึ้นมาจนถึงที่สุดยับยังอยู่แค่สีเหลืองไปเดียวหนึ่งท่านก็ไม่ละภาวนาแค้ทรงตรง,งอารมณ์ไว้ ใจก็ใจก็น,นึกถึงภาพในนี้ภาพชัดไม่ต้องนึกถึงได้เห็นชัดใจเห็นต่อมาจากสีเหลืองมาหยุดสีเหลืองนิดหน่อยต่อไปภาพก็กลายไปสีขาวเทียหน่อยละหน่อยละหน่อยก็กลายเป็นขาวทั้งดวงหมดทั้งดอกดอกใหญ่มากขยายโต,ตขึ้นต่อมาท่านก็ไม่ละอารมณ์จับภาพเรื่อยๆภาวนาเรื่อยๆไปดอกบัวก็กลายจากสีขาวเป็นแก้ว เป็นแก้วเทียน้อยแต่น้อยแต่น้อยจนยทั้งเป็นแก้วหมดดวงเป็นแก้วใสามากตอนนี้เป็นชานเป็นกำลังคนชานแล้วต่อมากลัาใจก็แท่งเข้าถึงชานสี่ไม่รู้สึกว่ามีลมให้ใจจิตมีการทรงตัวดอกบัวก็สว่างจาัดเห็นชัดเป็นแก้วใสในช่วงนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรนั่งอยู่ในวิหาร ก็ทรงพิจรารณาว่าพระองค์นี้ถ้าตถาคตไม่ช่วยเธอสามารถจะบรรลุมรรคผลขึ้นเป็นคือเป็นพระอรหันต์ได้หรือไม่ก็ทรงทราบตามกําลังใจของพระองค์ว่าถ้าแต่พระองค์ไม่ช่วยพระองค์นี้ไม่สามารถจะบรรลุมรรคผลได้เอจนั่นองค์สมเด็จจิพรจอมไตรเห็นว่าพระองค์นี้กําลังนั่งหลับตา จิตเห็นภาพดอกบัวใสแจ๋วเป็นแก้วทรงตัวดีสมเด็จพระมหาวันนี้ก็สุนามิตรดอกบัวเดิมไม่ใช่นิมิตด,ดอกบัวที่ไปทีแรกให้เก่าลงเศร้าหมองลงทีแรกก็ฟองใสต่อมาเท่านี้เมื่อยลูกตาเข้าก็ลืมตาดูใหม่ก็ตกใจว่าดอกบัวไม่เร็นมาแจ่มใสดีมากสวยสดงามสีก็สด ก้าก็ดีเวลานี้เศร้ามองเก่ามากมอนดอกบัวกเก่าๆมันดอกบัวเหี่ยวก็หลับตาก็คิดถึงชีวิตขึ้นตัวเองว่าคนเราที่เกิดมาทุกคนก็มีสภาพแบบนี้คนก็ดีใส่ก,ก็ดีมีสภาพเหมือนกันเมื่อมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นความแก่เข้ามาความเหี่ยวแห้งเข้ามาก็ปรากฏเช่นเดียวกัน คิดอย่างนี้เพราะจิตทรงตัวสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงอนิมิตต่อไปให้กลีบดอกบัวด,ด้านหลน่นถ้าพระองค์นี้ลืมตาขึ้นมาบอกอ้าวเมื่อกี้แค่เก่านี่ติดหล่นไปแล้วแานก็คิดในใจว่าเมื่อคนแก่คนเก่าเกิดขึ้นอ,อวัยวะต่างๆก็ใช้งานไม่ได้สะดวกแข้งขางก็มีการทรงตัวผู้ฝ้าตาฟางฟันก็หักแขนก็ยกของไม่ขึ้นขาก็ก้าวไปถไหว ในสภาพของความเป็นคนแก่มีความทุกข์อย่างนี้เพื่อการเกิดเ,เหตุในขณะที่เรานั้นพิจารณาอย่างนี้สมเด็จพระบรมารคกระเทศก็ทรงน,นมิถุนดวัวหักกระจกระจายไปเลยเป็นท่อนเล็กท่อนน้อยพระอนั้นก็ลืมตามมันดูใหม่ก็คิดในใจว่าเมื่อกี้มันแค่แก่แค่เก่าแค่หิวเีดีอ่ะเวลานี้หักกระจายไปแล้วก็เป็น,น,นว่าเหมือนกันชีวิตของเราต่อไปต้องตาย ขึ้นชื่อว่าความตายไม่มีนิมิตไม่มีเครื่องหมายหมนกระดอกบัวนี้ความจริงเป็นทองคําเป็นของที่แข็งกว่าร่างกายของเราสดใสอยู่ประเดี๋ยวเดียวประเดี๋ยวก็เก่าประเดี๋ยวว่าแก่ประเดี๋ยก็เหี่ยวเดี๋ยก็ร่วงโรยในที่สุดก็หักกระจายไปชีวิตของเราก็มีสภาพเช่นนี้มีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นแล้วก็มีความแก่ในทางกลางม,มีการสลายตัวในสุด ดังนั้นขึ้นชอวากายเกิดถ้าทรงความเกิดอย่างนี้ต่อไปเราจะไม่พ้นความทุกข์เพียงตัดสินใจคิดว่าขึ้นชอวาความเกิดขอมีชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายชาติต่อไปไม่มีเพียงเท่านี้สมเด็จาิณสีก็ทรงแสดงประปฏิหารแห่ฉับพันารางศีมาที่เธอมือก็นั่งข้างหน้าลาวาจารับรองว่าเป็นอย่างนั้นที่สูกความจริงเป็นอย่างนั้น เพียงเท่านี้ท่านก็รู้มาผลเป็นพระหันพร้อมไปนสมิดายานรวมความเมตกาสินทุกกองท่ารู้จักใช้ก็เป็นประโยชน์ถึงอรหันต์ไม่กันแล้วถึงได้ง่ายด้วยก็เป็นสมาธิง่ายแต่ว่าถ้าอนุภาพก,ก็สินสีนี้ก็พระอยากจะทราบว่าใช้ทาอะไรเพราะถ้าทาได้พิ้งชาสีก็สามารถจะบรรดาสีทุกสีที่มีสีอื่นให้กลายเป็นสีแดงได้หมด อย่างคนนักเรียนใส่เสื้อขาขาวเนี่ยใช้โบทกสินปั๊บเดียวเสื้อสีอสอแดงหมดเห็นไหมแล้วเดี๋ยวใช้ใช้อะไรโอโอทาสต์าสินก็เป็นสีขาวหมดใช้นีดักสินก็เป็นสีเขียวหมดใช้ปิดกากาสินก็เป็นสีเหลืองหมดก็สามารถบรรดาลสีได้ตามชอบใจ สำหรับกรสิงก็ขอเล่าให้ฟังแค่นี้พอเข้าใจว่าเป็นกรรมฐานกองหนึ่งในกรรมฐานสี่สิบเป็นการศึกษาไว้ถ้าผลปฏิบัติจ,จริงๆก็เหมือนกันทุกกองตามที่กล่าวมาต่อที่ไปก็ขอพูดเรื่องหลักวิชาของมโนยิธิและการปฏิบัติกลางวันเป็นมโนยิธิแต่นันเกเรียนทุกคนนะ เวลานั่งเฉยๆจะใช้กําลังเขาโมานิธิใช้ได้เลยนะจะไปไหนล่ะจะไปหาพญายมก็ได้ถ้าไปหาพญายมก็ถามว่าท่านปูนรกคุ้มไหนที่พอเหมาะพอดีกับหนูหนูอยากจะอยู่สักคุ้มหนึ่งอะไรหลหลายๆคุมก็ได้นะถ้าไม่ไม่ชอบใจนรกก็ถามท่านบอกท่านปูก็คาว่า ในลานี้กับผมก็ดีหนูก็ดีผู้หญิงใช่หนูชายใช่ผมวันนี้มีตูวหญิงมั้งบุญบารมีที่บำเพ็ญแล้วขนาดนี้ตั้งแต่ต้นจนทั้งปัจจุบันว่าสั่งสมตัวมาคําว่าตั้งแต่ต้นหมายความชาติแรกที่เราทําบุญทุกชาติที่ทํานี่มันไม่สลายตัวมาสะสมกันมารวมตัวกันถามว่าบุญตั้งแต่ต้นที่ทำจนทั้งปัจจุบันนี้ จะสามารถบรรดาลให้เกิดวิเทวดาหรือนางฟ้าชั้นไหนหรือเป็นพรมหรือสามารถจะปณิบานได้ถามท่านถ้าถามท่านอย่างนี้ดัมบัญชีใหญ่ที่จะเปิดบัญชีแต่ความจริงถ้าไม่เปิดก็ได้แล้วเป็นระเบียบที่จะเปิดบัญชี่านอาจจะถามว่าหนูชื่อนี้ใช่ไหมบอกถ้าไม่ใช่ท่านจะชี้ให้ดูถ้าบังเอิญเห็นบัญชีสีดแดง เราก็มีความมั่นใจได้ว่าเราลงนรก,กแน่ดีไหมถ้าเห็นบัญชีสีเขียวเนี่ยสาม,มารถจะเกิดชื่นน้ำเงินจะเกิดเป็นคนก็ได้เกิดเป็นดาวดานางฟ้าก็ได้ถ้าเห็นบัญชีสีทองถ้าตัวสืออจาเขียนเป็นสีทองอันนี้หมายถึงนิ่ผานขอดูท่านได้นะถ้าบังเอิญมีตัวนังสือสีแดง เรื่องบาปนะทุกคนต้องทำเหมือนกันหมดหลวงพ่อก็ทำมาเราถามได้ว่าถ้าเราต้องการจะพ้นจากมารกเกอร์ใบภูมิจะให้ตัวสีแดงเลยทำยังไงท่านจะแนะนำมาให้แวิธีใดที่ท่านแนะนำต้องปฏิบัติตามนั้นจะพ้นได้จริงๆอันนี้ไปหาท่านมาเช่ไม่ใช่ไร้ผลนะมีผลมากนี่ต่อไปก็เป็นหลักวิชาของม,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 มโนยิธิธ คำว่ามาโนยิธิแปลว่ามีฤทธิ์ทางใจใน,นกระหมายความใช้ใจไปสวรรค์ก็ได้ไปพรทโลกก็ได้ไปตนกก็ได้ไปแดนเปรตสุรกายสติช้างก็ได้ไปไหนก็ได้จกักรวาลนี้ไปได้หมดและใช้ใช้ใจรู้การเกิดและการตายของคนและสัตว์เห็นหน้าคนเราอยากจะทราบว่า คนนี้ก่อนจะเกิดมาจากไหนมาจากนารกหรือมาจากเปรตจนสุกาจากสติชานจ,จากคนจากเทวดาหรือผมเรารู้ได้ถ้าอยากจะทราบว่าคนตายคนนี้ตายแล้วไปอยู่ไหนเราก็ทราบได้ที่นี่ได้จุดตับป,ป,ปาฏิยานอันแรกเรียกที่ปุกยานแ้วต่อไปสามารถจะลึกชาติได้ไม่จํากัดชาติ ก็จะรู้จิตใจทุกคนได้จะรู้เหตุการณ์ในอดีตก็ได้เหตุการณ์ในอนาคก็ได้เหตุการณ์ในปัจจุบันก็ได้ให้ว่ารู้กฎของกรรมว่าความสุขกับความทุกข์ที่เรามีในปัจจุบันเพราะกรรมอะไรเป็นเหตุภาพที่มันจะเกิดวิธีปฏิบัติอันดับแรกก็ขอทุกคนระมัดระวังเรื่องศีลถ้าศีลบกคร่องสมาธิก็บกคร่อง ข่าศีลสมบูรณ์สมาธิเราสมบูรณ์อันนี้ต้องระวังให้มากและก็เวลาภาวนาพิจารณารู้ลมหายใจก็ออกก็ระวังนิวรณ์อย่าให้นิวรณ์เข้ามากวนใจเวลานั้นก็ไม่นึกขึ้นมันกกแล้วกันนิวรณ์นึกแต่รู้ลมหายใจเขาออกอันดับแรกรู้ลมหายใจเข้าหาใจออกเวลาให้ใจเข้าภาวนาตามวนะันัะมะ เวลาหายใจออกภาวนาตามพระพรรมแค่นี้นะเวลาภาวนาจงอยาอยากรู้อยากเห็นอะไรเป็นขาดถ้าอยากรู้อยากเห็นเวลานั้นจิตจะพุงซ่านและก้อสำคัญที่สุดการฝึกแบบนี้ต้องได้ทิพยกุญายก่อนราะคำว่าทิพยกุยาณนนี้ไม่ใช่ลวงตาเป็นทิพย์มันมีจิตเป็นทิพย์ ภาพที่เราสิ่งที่เราปรากฏกับใจเราครั้นแรกอย่าปล่อยนิวรณ์เข้ามาขวางนิวรณ์คือ,อคือวิจิตรฉาคือตัวสงสัยอันนี้ต้องสำคัญมากหลังจากนั้นเมื่อภาวนาแล้วหาใจเข้านึกวนาาันมะหาใจออกเนาา็้ภพระทต่อไปครูก็จะแนะนำในการตัดกิเลสเพื่อจิตสะอาดเป็นทิพย นี่ก็มีว่าขณะิการภาวนานี่ครูให้ภาวนาประมาณสิบนาทีหลังจากนั้นก็จะมีคนไปนั่งข้างหน้าหรือนั่งกลางวงตอนนั้นก็ให้ทุกคนเมื่อมีคนเข้าไปนั่งเขาจะแนะนำเพราะทุกคนเลิกภาวนาท,าทันทีและก็ไม่สนใจกระลม่มใจเข้าออกแต่ว่าตั้งใจฟังคำแนะนำของผู้แนะนำเขาจะแนะนำในการแต่กิเลส ถ้าเราคิดตามไปด้วยได้ก็จะดีขณะที่จิตฟังทำอยู่เวลานั้นจิตจะว่างจากกิเลสเมื่อจิตว่างจากกิเลสอารมณ์ความไปคิดมันก็เกิดคิดที่เราได้ในคือคิดพุยานไม่ใช่คิดไม่ใช่คิดประเนษทิดประเนรแปลว่าตาทิดนั่นต้องมีร่างกายไปทิดจากเทวดานางฟ้าหรือผมแต่เราเป็นมนุษย์มีทิดปเนรไม่ได้ ก็เดินได้แต่คิดคุยยานยานไปมารู้ที่คุย,ยานจริงๆถ้าจะแปลเต็มศัพท์ต้องแปลว่ามีความรู้สึกทางใจคลายตาทิตนั่นเหมือถที่ความรู้สึกทางใจดังนั้นเมื่อครูเขาแนะนําไปเห็นว่าญาติโยมมีจิตเริ่มสะอาดจากกิเลสมันจะสะอาดเฉพาะเวลา เวลานั้นเขาก็จะาถามว่าเวลานี้มีความรู้สึกว่ามีผู้ใดมาอยู่ข้างหน้าบ้างเขาถามถึงความรู้สึกถ้าความรู้สึกขั้งแรกเกิดขึ้นให้เชื่อความรู้สึกขั้งแรกทันทีเพราะมันเป็นทิพย์มันจะไม่ผิดถ้ามีความรู้สึกว่ามีให้ตอบว่ามีแล้วก็ถามว่าท่านในอยู่ข้างหน้าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ก็ตอบตามความรู้สึกท่านก็บอกว่าข้างหน้าคนที่ท่้นอยู่ข้้งหน้าแต่งตัวเสียอะไรก็ตอบตามนั้นแต่ว่าทิพยาณที่ญาติโยมได้จะ,ม,จะม,มีจะมีความไม่จะจำใสไม่เสมอกันท่านที่มีุจิตสะอาดจ,จากกิเลสน้อยจะมีความรู้สึกทางจิตแต่จิตไม่เห็นภาพให้เชื่อความรู้สึกของจิตท่านที่มีจิตสะอาดปายกลาง เมื่อมีความรู้สึกเขาจิตเพราะว่าจิตเห็นภาพไม่ชัดเจนนะให้เชื่อความรู้สึกของจิตถ้าท่านที่มีจิตสะอาดถึงที่สุดเมื่อจิตมีความรู้สึกแล้วจะจิตจะเห็นภาพชัดเจนแจ่มใสมากหลังจากนั้นครูก็จะแนะนําให้ท่านไปสู่บรรจุลามนีจิตสานนิพพานต่อไปตอนนี้ไปเขาบรรดาลูกหลานทุกคนญาติโยมทั้งหลายหันหน้าไปทางพุทธรูก ตั้งใจสมาทานศีลสมาทานไม่สมาทาน